มันสมมติทั้งนั้นโลกอันนี้ พวกเราไปวิ่งหา โลกธรรมแปด มีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศ มีนินทาสรรเสริญมีสุขมีทุกข์ สมมุติกันขึ้นมาทั้งนั้น ยศถาบรรดาศักดิ์ เป็นนายพลนายพันเป็นผู้พัน ตำแหน่งไหนก็แล้วแต่ข้าราชการ รัฐวิสาหกิจทหารตำรวจ สมมุติขึ้นมาทั้งสิ้น พวกเราก็มาหลงเอาสมมุตินี่แหละที่นี่ หลงเอาสมมุติว่ามันมีตัวมีตน ธรรมชาติของสมมุติอันนี้มันก็เป็น อนิจจังทุกขังอนัตตา มันไม่เที่ยงดอกมันเป็นทุกข์ ทนได้ยาก เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ไม่มีอะไรเป็นของเที่ยง สิ่งที่เราไปยึดไปถือว่ามันเป็นของเที่ยงมันก็เป็นของเกิดของดับ เอาเป็นสาระแก่นสารไม่ได้ดอก ของที่เราไปยึดไปถือว่ามันเป็นของเที่ยงนั่นแหละคือของดับ ของเกิดของดับ นั่นก็มันพลอยให้จิตของเรามีความทุกข์อยู่ในนั้น ความสุขก็ช่างเหอะแต่มันมีความทุกข์แทรกซ้อนอยู่ เป็นความสุขของทางโลกทางสงสารเขา ที่เขาให้ความสำคัญ ความสุขก็เป็นสมมติอันหนึ่งอีกแหละที่นี่นะเห็นไหม ถ้าจะว่าไปแล้ว ความสุขก็เป็นสมมติอันหนึ่ง ความทุกข์ก็เป็นสมมติอันหนึ่ง ร่างกายอันนี้ก็เป็นสมมติอันหนึ่ง นามธรรมคือจิตใจก็เป็นสมมติอันหนึ่ง ทุกวันนี้เราอาศัยสมมติอยู่แค่นั้น ไม่มีอะไร เลิศเลอ มากไปกว่า โลกสมมติอันนี้หรอกแม้จะสมมติให้เลิศเลอขนาดไหนมันก็สมมติอยู่วันยังค่ำแม้สมมติจะให้ดีขนาดไหนมันก็สมมติอยู่วันยังค่ำ แม้สมมติจะให้ชั่วให้เลวขนาดไหนมันก็สมมติอยู่วันยังค่ำ เพราะโลกอันนี้เป็นโลกแห่งความสมมุติ สามีภรรยาสมมุติกันขึ้นมา ลูกหลานสมมุติกันขึ้นมา ลูกหลานสมมุติกันขึ้นมา บ้านเรือนเงินทองข้าวของเครื่องใช้สมมุติกันขึ้นมา แล้วก็ไปหลงเอาสมมุติอันนั้น โดยธรรมชาติแล้วสิ่งเหล่านั้นเขาก็ไม่ทราบว่าเขาเป็นใครมาจากไหน จิตใจของพวกเราที่ประกอบไปด้วยอุปทาน ประกอบไปด้วยความสัมปยุต ประกอบไปด้วยความสำคัญมั่นหมายจึงไปให้ชื่อให้นามสิ่งของเหล่านั้น ว่ามีตัวมีตน ว่าเป็นบุคคลว่าเป็นของเราของเขา ว่าเป็นหญิงเป็นชายว่าเป็นสัตว์เป็นบุคคลตัวตน โดยธรรมชาติแล้วโลกธาตุอันนี้ สมมติทั้งนั้น พวกเราจึงมาหลงอันนี้จึงมาหลงสมมติ เมื่อมาหลงสมมุติ มันก็ไม่ออกจากสมมุตินี้ได้สักที มันก็เวียนวนอยู่ในสมมุติอันนี้ เวียนตายเวียนเกิดอยู่ในสมมุติอันนี้ ไม่มีอะไรที่จะ เลิศเลอ perfect เพราะมันเป็นสมมุติ จะเลิศเลอ perfect มาจากไหนก็สมมุติให้เลิศให้เลอ จะสวยจะหล่อมาจากไหนก็สมมุติให้สวยให้หล่อ จะดีขนาดไหนก็สมมุติมาให้ดี จะชั่วขนาดไหนก็สมมุติมาให้ชั่ว แต่ในทางตรงกันข้าม ท่านก็จึงให้รักษาสมมุติให้ถูกกับสมมุติ ผู้ที่ท่านปฏิบัติ รู้แล้วเห็นแล้วท่านก็รักษาสมมุติจิตท่านก็ไม่ลงไปสู่กระแสของความเป็นอบายภูมิอีก เช่นพระอริยเจ้า เมื่อท่านรู้ท่านเห็นธรรมอันแจ้งประจักษ์แล้ว ท่านก็ไม่กลับไปสู่กระแสของความชั่วอีก นับตั้งแต่พระโสดาบันเป็นต้นไป แม้ความชั่วนั้นจะเป็นสมมุติท่านก็ไม่ล่วงละเมิด แม้ความดีเป็นสมมุติท่านก็ไม่ประมาทในคุณงามความดี มีแต่สั่งสมไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ นี่จึงว่า โลกนี่คือหมู่สัตว์ เที่ยวตายเที่ยวเกิดโดยกัน ทั้งหมดทั้งสิ้นในโลกธาตุอันนี้ จึงว่าเป็นสมมุติ จึงว่าพวกเรานี่หลงอยู่ในสมมุติ ยินดีพอใจอยู่ในสมมุติ แหวกว่ายอยู่ในสมมุติ เสียใจอยู่ในสมมุติ กลับมาพบไหนภูมิไหนก็มาดีใจเสียใจในสมมุติอันเดิมอันนี้ นี่ท่านจึงให้มาพิจารณา ของในโลกธาตุอันนี้ สรรพสิ่งในโลกธาตุอันนี้ว่าเป็นของไม่เที่ยง สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์สิ่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้นไม่มีตัวตนสิ่งใดไม่มีตัวตนสิ่งนั้นไม่เที่ยง ลูกเมียสามีภรรยาสมมุติกันโดยประการทั้งปวง ทุกอย่างในโลกธาตุอันนี้เป็นสมมุติทั้งนั้นเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาทั้งนั้น ถ้ามันยังเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาอยู่มันก็ยังเป็นสมมุติอยู่ แต่เมื่อไหร่ถ้ามันไม่ตกอยู่ใต้บังคับบัญชากฎของไตรลักษณะอันนั้นแหละคือพระนิพพาน ทีนี้เห็นไหม คือพระนิพพานคือความรู้แจ้ง ไม่มีสมมุติบัญญัติ นิพพานก็คือนิพพานนิพพานไม่ใช่อัตตานิพพานไม่ใช่อนัตตาอนัตตา และอัตตา อยู่ในกฎของไตรลักษณะเป็นเพียง อุบายวิธีในการพิจารณาเพื่อให้จิตก้าวเข้าไปสู่ความวิมุตติหลุดพ้นคือพระนิพพาน สุดท้ายแล้วนิพพานไม่ใช่อัตตานิพพานไม่ใช่อนัตตา เป็นสะพานก้าวข้ามสมมุติเข้าไปสู่วิมุตติ เมื่อถึงวิมุตติคือเอกันตบรมสุขแล้วอัตตาและอนัตตาก็ไม่มี ความหมายสำหรับ สภาวะ แห่งธรรมธาตุคือนิพพานนั้น รู้เท่าทัน ปล่อยวางอารมณ์ รู้เท่าทันปล่อยวางอารมณ์ เห็นสภาวะแห่งความเกิดความดับของรูปของนาม และไม่ไปยึดว่ารูปว่านามนั้นเป็นของตนของตน การไปเห็นสภาวะของเกิดของดับในรูปในนาม หรือการไปรู้ สภาวะแห่งอนิจจังทุกขังอนัตตา นั่นก็ยังเป็นเงาของจิตอยู่ที่นี่นะละเอียดเข้าไปอีก สิ่งที่เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาจริงๆก็คือจิตอันนี้แหละที่นี่นะ เห็นไหมแต่ก่อนเราตามแต่เงาของจิต พอจี้เข้าไปจริงๆต้นขั้วของ สรรพสิ่งต้นขั้วของอนิจจังทุกขังอนัตตามันอยู่ที่จิต เมื่อทำลายจิตลงไปได้เพ่งจิตลงไป เห็นตรงตามความเป็นจริงอนิจจังทุกขังอนัตตา จิตนี้ก็ไม่มีตัวตนจิตนี้ก็เป็นสมมุติอีกอย่างที่นี่เห็นไหม มันจะเหลืออะไรมันก็สิ้นสมมุติแล้ว ยุติสมมุติแล้วมันก็เป็นวิมุตติเท่านั้นแหละ ครับพากันเข้าใจ เอาล่ะที่นี่รับพร